ตอนนี้อยู่สวนผักนะคะ อยู่ใต้ข้างกระทกลกค่ะ เดี๋ยวดูกระทกลกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างเป็นแปลงผักนะคะ นู่นค่ะ น้องทรายกวนไหวค่ะนะคะ อันนี้เป็นผัก แปลงนี้เป็นผักสลัดแก้วนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ค่ะ อันนี้เป็นแปลงผักสลัดแก้วค่ะ หลังจากเขาบ่งนะคะเขาต้องกางสแลนค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นแปลงนี่แปลงสลัดแก้ว แปลงนี้เป็นแปลงผักสลัดคอสนะคะ นี่ค่ะ ส่วนทางนู้นนะคะ เป็นแปลงผักจ้ะ แปลงผักรอบปลูกนะคะ ปีนี้บ่แน่ใจค่ะว่าจะออกมาแบบใดพอดีว่าเฮาเฮ็ดข้างกระทกโลกนะคะ ปลูกใต้ข้างกระทกโลกนะคะ แดดก็จะส่องถึงหน่อยนะคะเนาะ ก็เลยยังบ่แน่ใจปานใดว่ามันจะได้ จะได้ผลดีบ่ บ่แน่ใจว่าผักเฮาหลังจากปลูกแล้วจะจะสวยบ่นะคะ ต้องทดลองเบิ่งค่ะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นข้างกระทกโลกนะคะ ดูดูดู ข้างล่างเป็นแปลงผักจ้ะ นี่นะคะ เป็นแปลงผักนะคะ แล้วก็มีสปรินเตอร์จ้ะ เป็นสปรินเตอร์นะคะ ส่วนหลายตากสิใช้สายยางนะคะ ในการรดน้ำผักเนาะ เพราะว่าถ้าเราใส่สายยางหญ้าก็จะขึ้นหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ทางเดินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้กระทกโลก อันนี้กระทกโลกค่ะ กระทกโลกพึ่งพึ่งหล่นนะคะ นี่หล่นมาจากต้นเลย แบบนี้นะคะ นี่เลย กระทกโลกพันธุ์นี่ สีม่วงนี่จะหวานนะคะ หวานหวานมากกว่าเปรี้ยวนะคะ นี่กระทกโลกนะคะ ดกทยอยสุกนะคะ อันนี้เป็นแปลงผัก ใต้กระทกโลกนี่ก็จะเป็นแปลงผักนะคะทกลกก็ดกมากนะคะ พาชมพาชมนะคะปลูกผักหน้าหนาวค่ะเพื่อนๆ เตรียมแปลงผักนะคะ ไว้สำหรับปลูกหน้าหนาวนะคะ นี่เลยเตรียมแปลงผักไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเป็นระยะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ติดตาม อี พี หน้านะคะ